มีชื่อเจ้าของร้านนะครับ ชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฉลากจัดส่ง อันเนี้ยนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ไหมหรือแก้ไขได้ไหม สวัสดีครับ ผมพี่เฟนเท Lazada ครับ สวัสดีครับ ผมพี่เฟนเท Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่องพี่เฟนเท Lazada นะครับกับผมนะครับเฟรนนะครับเป็น Certified Trainer โปรแกรมของ Lazada นะครับก็คือผู้ฝึกสอนที่ทาง Lazada เนี่ยรับรองนะครับแล้วก็เปิดสอนได้นะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ผมรบกวนกด Subscribe ติดกระดิ่งให้ผมนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการทำคลิปใหม่ๆจากทางผมเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะได้รับการแจ้งเตือนก่อนนะครับเมื่อกด Subscribe ติดกระดิ่งนะครับวันนี้นะครับก็มีคำถามนะครับมาจากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับมาจากทางบ้านมากับมาจากคนที่มาเคยมาเรียนกับผมนะครับแล้วก็สอบถามเข้ามานะครับว่าตอนนี้เนี่ย นะครับเปลี่ยนขนส่งนะครับเป็นแฟลชกับเล็กนะครับแล้วเกิดปัญหาว่านะครับมีชื่อและนามสกุลของเจ้าของร้านติดอยู่ในเอกสารนะครับหรือใบฉลากจัดส่งนะครับมีชื่อเจ้าของร้านนะครับชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฉลากจัดส่ง อันเนี้ยนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ไหมหรือแก้ไขได้ไหม ผมพาไปดูวิธีแก้ไขครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ผู้ขายหลายๆคนเนี่ยครับเจอปัญหานี้ตั้งแต่ตอน Lazada เนี่ยครับเปลี่ยนขนส่งจาก Kerry เป็น Flash เป็น Lex ให้นะครับปัญหาก็คือนะครับมีชื่อและนามสกุลของเจ้าของร้านนะซึ่งผมก็โดนเหมือนกันนะครับเวลาปริ้นฉลากจัดส่งออกมาเนี่ยก็จะมีชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็ที่อยู่ถูกต้องไหมติดอยู่ที่ฉลากจัดส่งนะครับซึ่งนะครับผู้ขายหลายๆคนเนี่ยไม่ต้องการที่จะเปิดเผยชื่อและนามสกุลอยู่ในเอกสารนะครับอย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยผมใช้วิธีการใช้ปากกาเคมีขีดฆ่านะครับลบออกไปนะครับในช่วงแรกนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับผมได้วิธีมาแล้วนะครับก็เลยจะมาเล่าบอกต่อให้กับเพื่อนๆให้ฟังนะครับวิธีที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับนั่นก็คือนะครับเราจะต้องนะครับเข้าไปเปลี่ยนนะครับชื่อนะครับคลังสินค้านะครับและชื่อสถานที่ที่จัดส่งออกไปนะครับจากนะครับ ชื่อของเราเองนะครับจากชื่อนามสกุลเราเองเนาะให้เป็นนะครับ ชื่อร้านค้าก็ได้นะครับเช่นสมมุติว่าร้านค้าของเราเนี่ยนะครับชื่อว่า Book Shop อ่านะครับเราก็จะไปเปลี่ยนจากชื่อใน A นะครับเป็น Book Shop นะครับซึ่งวิธีการเปลี่ยนเนี่ยง่ายมากๆนะครับให้ทุกคนนะครับทำตามนี้ได้เลยนะครับอันดับแรกนะครับ ไปที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับข้อมูลส่วนตัวนะครับข้อมูลส่วนตัวเสร็จแล้วนะครับตรงข้อมูลส่วนตัวเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับข้อมูลบัญชีนะครับข้อมูลธนาคารนะครับบัญชีผู้ใช้ชื่อที่อยู่นะครับและสุดท้ายคืออที่อยู่ในการจัดส่งสินค้านะครับหรือที่อยู่คลังสินค้านั่นเองนะครับให้เข้าไปที่เมนูนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปทำการแก้ไขนะครับที่อยู่คลังสินค้าของเรานะครับซึ่งพอเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีชื่อนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้าใครขึ้นชื่อเวลาปริ้นฉลากออกมาแล้วเนี่ยนะครับเป็นชื่อนามสกุลคือตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นชื่อนามสกุลที่เราใส่ไว้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่มีปัญหานะครับตอนนี้นะครับอย่างส่วนตัวเองผมเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นชื่อร้านนะครับลบชื่อนามสกุลออกแล้วเปลี่ยนเป็นชื่อร้านอันนี้ได้ นะครับลองมาแล้วผมทดลองมาแล้วนะครับลองกับทุกร้านที่ผมมีนะครับใช้ได้เลยนะครับเปลี่ยนเป็นชื่อร้านเสร็จแล้วกดบันทึกอ่านะครับเท่านี้เองนะครับหลังจากนั้นนะครับเวลาเราปริ้นเอกสารออกไปเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนจากชื่อนามสกุลเป็นชื่อร้านนะครับคราวนี้นะครับมันก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือที่อยู่นะครับในการคืนสินค้านะครับสำหรับส่งคืนสินค้านั่นเองตัวนี้จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้แต่ถ้าอยากให้ดีนะครับให้อยากชื่อของเราเนี่ยเป็นความลับไม่อยากที่จะเห็นเวลาแบบมีสินค้ามาส่งคืนหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ใช้เป็นชื่อร้านเหมือนกันนะครับโดยการกดแก้ไขนะครับที่ที่อยู่สำหรับคลังสินค้านะครับที่จะส่งคืนเนี่ยก็เป็นชื่อร้านเหมือนกันนะครับเท่านี้เองนะครับข้อมูลนะครับเวลาเราปริ้นฉลากออกไปเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนเป็นชื่อร้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับนะอ่ะโอเคนะครับนี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขนะครับเบื้องต้นนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมอ่ะก็ยังไม่รู้วิธีหรอกนะครับเนื่องจากไปอยู่ในกลุ่มไลน์ของ Lazada ผมก็หาวิธีเองเอ๊ะไม่เข้าใจแต่มีเพื่อนๆเนี่ยใจดีนะครับแชร์ความรู้มาให้นะครับว่าออกเปลี่ยนวิธีนี้นะผมก็เลยมานำมาแนะนำนะครับอ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับเพื่อนๆที่ชอบคลิปของผมนะครับชอบอ่าอยากจะสนับสนุนช่องนะครับโดยการนี่เลยเลี้ยงกาแฟผมนะครับสักหนึ่งแก้วนะครับแล้วก็กดโดเนทด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเป็นการสนับสนุนช่องนะครับหนึ่งแก้วนะครับที่เพื่อนๆสนับสนุนกันมานะครับผมจะรวบรวมแล้วนำไปบริจาคให้กับหมาแมวจรนะครับอย่างที่คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำการอธิบายแล้วก็สรุปยอดให้แล้วนะครับว่ามีคนบริจาคเท่าไหร่ผมนำไปทำบุญเท่าไหร่แล้วนะครับนี่ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่เห็นว่าช่องของผมเนี่ยมีประโยชน์นะครับมีคลิปดีๆที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับมียอดขายบน Lazada อย่างยั่งยืนนะครับโอเคนะครับยังไงอย่าลืมกด subscribe ติดกระดิ่งนะครับแล้วก็ก่อนลาจากกันไปนะครับวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับนี่ใครยังไม่มีนะครับฝากด้วยนะครับหนังสือกลยุทธ์และวิธีขายให้รวยจริงๆที่ Lazada นะครับผมเป็นผู้แต่งเอง <laughs> นะโอเคยังไงลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม P'Friend Train Lazada นะครับฝากติดตามช่อง YouTube P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับขอบคุณครับ